เอา สองหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออฉัน นี่คือ solenoid A solenoid B solenoid C solenoid D solenoid ไม่ดี solenoid มันเสีย เออเหอพระเจ้า โคตรเจ๋งเลยเนี่ย ออกได้ไหม เพราะผมใช้ เชี่ย แต่ว่าแรงงานต้องใช้แรงงานเยอะๆนะ แรงงานเขาหยุดเที่ยวเราต้องใช้แรงงานเป็นสองเท่า เพราะวันแรงงานไม่ใช่วันหยุด วันหยุดก็ควรหยุด แรงงานคือวันแรงงาน หูขี่ วันแรงงานก็ต้องกิน ต้องใช้ วันไหนๆก็ต้องใช้ต้องกิน มีวันเดียวต้องใช้ต้องกิน อ้าวมันไม่ออกอีกเนี่ย ได้บ้านนาเลยน้อง มีเศษเหล็กด้วยดำปีเลย เหล็กที่ออก หกปีเดียว เรียบ สปริงในเดี๋ยวแต่ดีมันจะดีดดึงดีดดึง เนี่ยจริงต้องหงายท้องนะ ชอบนอนหงายไม่ชอบนอนคว่ำชอบนอนตะแคง เออ เฮ้ย กองลองกองลองไม่มีอะไรก็ไผ่มีแต่โอ้โหเฮ้ย เศษอะ อือหือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน นี่ อันนี้แดงลูกใหญ่หงายท้อง
พ่นสี เขาพ่นสีไว้ทุกอันแล้วเห็นไหม
เออ เฮ้ยทำไม โอ้โหทำไมเกียร์อะไรวะ นี่มันเก้าสิบนี่ว่า อ๋อที่เขาบอกเติมน้ำมันเกียร์ผิดมา โอ้โหเล่นเบอร์เก้าสิบเลยพระเจ้าจอด สุดยอดมาก เกียร์ออโต้ใช้เบอร์เก้าสิบโอ้แปดเก้า
ไม่งั้นจะเรียกผิดเลย
โอ้โห มันก็หมุนอุยตุยแล้วครับ จำสีนะชมพู
แดงฟ้า
ชมพูน้ำเงินแดง แดงชมพูแดงน้ำเงิน แล้วก็ไอ้นี่อะไรวะ
ก็อีกอันที่เหลือไง
ส้ม อย่างงี้ นี่ต่างอย่างงี้นี่โอ้ยโอลิบวมแตกเลยอะ โดนโอ้ยเบอร์เก้าสิบเบอร์เก้าสิบกลับเลย โอ้โห
ดูขี้โคลน
ไม่หมดเลย ไหนบอกเอาไม่ไม่ ตัวนี้จำได้ไหม จะจำได้ไหมโอ๊ย ที่กระเด็นหายบ่อยเรามีเยอะใช่ไหม
หมดแล้ว หาย
หายก็ตัวไปเลยไป ไม่หายแล้วก็ไว้อย่างนี้ ดูครับที่กันเอาครับปุ๊บแน่แน่นอนครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เมื่อยแล้วถ่ายมา
เบอร์ เบอร์เก้าสิบ จี แอล ห้า สามารถใช้กับออโต้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ใช้เท่าเดียว วิธีวิธีล้างเกียร์อ่า เก้าสิบ จี แอล ห้า ล้างเกียร์ได้ โอ้ไม่ไม่น้ำมันไม่ขึ้นไม่ ดูไปถึง แบบนี้เลย อุ้ย จ้า เกียร์ฟอร์จูน เครื่อง เค ดี เปล่า มันเป็นอะไรที่ว่าอืม อืมอืม อืม ก็อย่างนี้ นี่ไงโอ้โห เท่เท่ ยิกยักไม่ได้ นี่ก็ โอ้มันลื่น อืดอืด เขาไปรู้ทีหลังเอาเดี๋ยวออกมา สำคัญ เออทีนี้นี่สำคัญ โอ้ยโอ้ย นะเขารู้เคล็ดลับ ฟ้าว ฟ้าว โอ้โห ไม่ไม่ไม่ ข้างล่างไม่ไม่ ไม่รู้เป็นอะไร หมุนตุ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว วันวันจับแต่เกียร์ จับแต่เกียร์ไม่ได้จับตัวเมียสักที อืม อืม อ่า แล้วก็ เออ เราวัดดวงครับเราไม่ต้องไปนี่ คือมันจะทำให้เราไม่พลาด เพราะว่าถ้าพลาดหมายถึงเลือด เราก็ต้องเป็นบทเรียนเราว่าอย่าพลาดนะ พลาดมาเลือดนะอ่าโดนสักทีสองทีก็เข็ดแล้ว ไม่แดกเขาหรอก กินไปทีละ ยาวไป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  แม่งดึกดื่นเที่ยงคืนมาเปิดแต่
สารพระภูมิ
ทีนี้ตำรวจไม่จับแล้ว ซึ่งก้อย โอ้โห อืดต้องที่เที่ยง ที่แท้ที่ทำรู้ไหมเห็นรู้ไหม อะไร ไม่รู้ใช่ไหม นี่ นี่นี่ โอ้ขายชุดเดอร์ เอานะสองช่วงโยเลยหนึ่งสองจุดเมียว เอานะหนึ่งสองจุดเมียวไม่มันไม่ขึ้นบอกวะ นี่เขาเรียกว่ามันบูปืนมันเว เฟืองอะไรวะสตรอเบอรี่ ทีนี้แน่ไม่ละชุดดึง อือนี่ช้างข้าอยู่ไหน ช้างข้าอยู่ไหนโอ้โหออกแล้วเนี่ย แคบแคบ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ โอ้ยไม่ออกไม่ออกเป็นออกก่อน ช้างข้าอยู่ไหน ช้างข้าอยู่ไหนเอ้านี่หัวหัว